มาต่อ EP 2ครับ นี่ พระขุนแผน หลวงพ่อโตในบาทน้ำมนต์กุวัดอินทร์ ดูง่ายน่ารักน่ารักเก่าจริงๆนะเก่าจริง ก็550ก็แล้วกัน550พร้อมส่งให้ โอ้ยสมบูรณ์สมบูรณ์ก็เล่นกันหลักพันขึ้นนะครับหลักพันขึ้นอันนี้ถือว่าเอาไปใช้พุทธคุณเนาะเก่าปึกๆเลย อันนี้เอา550มาชมองค์ต่อป่าองค์ต่อมา ส่วนมากจะได้ลึกลับนะวันนี้ส่วนมากจะได้ลึกลับแต่สวยอันนี้สวยนะเป็นพระเหมือนโซนพระกุพระกุเลย โซนพระกุพระกุหน่อย อันนี้ก็โซนอย่างนี้มันตระกูลของใต้นะตระกูลของใต้ จะเป็นเจจิหรือกุจะเป็นเจจิหรือกุเป็นศิลปะเชิงศรีวิชัยแต่เก่า มันมีมวลดินด้วยมวลดินก็คือ เหมือนลงกุมาด้วยเนี่ยมวลดินมันฝังเข้าไปอยู่ในเนื้อเลยนะแล้วเนื้อพระเนี่ยมันจะซีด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 ก็คือพอมันแห้ง แห้งเก่าธรรมชาติไหม ธรรมชาติเลยธรรมชาติเลยไม่รู้เขาเล่นหากันเท่าไหร่นะ เราก็จะมาหาข้อมูลสักแป๊บหนึ่ง เนี่ย search ดูแล้วครับเขาจะเล่นเป็นอะไรเอ่ยโอ้โหเขาเรียกว่า อาณาจักรศรีวิชัย นี่ พระเนื้อดินศรีวิชัยครับพระเนื้อดินศรีวิชัยน่าจะมีน้อยอะ search ไม่ค่อยขึ้น ถ้าพระมีเยอะนี่ขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยนะ พระศรีวิชัย มีพิมพ์เดียวมีอันเดียวเหรอมีอันเดียวเหรอ เป็นตระกูลศรีวิชัยพวกไอ้ถ้าเป็นเจจิก็ ไออาจารย์ชุ่มชัยคีรีอย่างเงี้ยนะจะเป็นอย่างนี้เลย ไล่ดู สิโอ้เขา ให้โทรซื้อโอ้เปิดไป 3,500 เปิดไป 3,500 เนาะ โอ้อันนี้ของผมยังปึกดีว่ะตึกดีอันนี้ไม่แพงหรอกครับไม่แพงหรอกต้นทุนมาไม่แพงนะ ต้นทุนมาไม่แพงเก่าดีอ่ะเก่าปึกๆเลยคาบ ฝ้าฝุ่นฝ้าดินเขาจะคาบกุมวลดินมันพวกนี้มันจะฝังตัวเข้าไปอยู่ในเนื้อเลยนะ เนี่ยซุ้มกอก็เป็นอย่างนี้นะจะฝังตัวเข้าไปอยู่ในเนื้อเลยแต่ซุ้มกอเนื้อพระเขาจะ เก่ากว่านี้ซุ้มกอเนื้อพระเขาจะเขาเรียกว่าละเอียดกว่านี้ละเอียดกว่านี้ อันนี้สัก650พร้อมส่งพอครับ650พร้อมส่งพอพระศรีวิชัยครับผมดูเป็นพระกุนะดูเป็นพระกุ เขาก็ไม่ได้บอกรายละเอียดเรามากแต่รู้แต่ราคาที่เขาเปิดนะเล่นหากันแพง แล้วก็มีพระกุอีกอันหนึ่งนะครับพระกุอีกอันหนึ่งเป็นพิมพ์ซุ้มกอ แต่เป็นซุ้มกอกุนี้ขึ้นที่สุโขทัย โซนพระมีทั้งละเอียดและก็หยาบนะครับพระนี้มีทั้งละเอียดและก็หยาบ อันนี้เป็นพระซุ้มกอ มีลายไหม มีลายเป็นพระซุ้มกอนี่ตัวจริงนะไม่ใช่ของเล่นนะไม่ได้เอาของเล่นมาให้ดูนะอันนี้คือตัวจริงพระซุ้มกอ กุลานดอกไม้ครับกุลานดอกไม้อันนี้เป็นพิมพ์เล็กๆนะไม่ได้ใหญ่มากหรือไม่ได้ใหญ่มาก ดูรัศมีเข้ามันจะไม่ค่อยเหมือนของทางกำแพงเท่าไหร่หรอก แต่ก็พระแท้ดูง่ายดิ พระแท้ดูง่ายดินี่ พระซุ้มกอกุลานดอกไม้สวยดูง่ายเอาไปใช้พุทธคุณ หรือเอาไปแขวนไปอะไรใช้พุทธคุณแทนกำแพงเพชรได้พาราเบาๆ พาราเบาๆร้านดอกไม้มีทั้งของกำแพงเพชรแล้วก็มีทั้งของสุโขทัยอันนี้เป็นของกำแพงไอสุโขทัยพิมพ์เนี้ย 450ก็เลยกันเบาๆเลย เบาๆเลยเก่าในเนี่ยหลายร้อยปีอายุหลายร้อยปีเก่า กุลานดอกไม้สุโขทัย ก็ได้พระโซนลึกลับรู้ที่บ้างไม่รู้ที่บ้างอันนี้รู้ที่ อันนี้เนื้ออย่างนี้พิมพ์แบบนี้มาดูพิจารณาข้างในองค์พระกัน เป็นพิมพ์วัดพับนะครับเป็นพิมพ์วัดพับอันนี้เป็นผงกระดูกผีวัดโพพิมพ์วัดพับ เรารู้ได้ไงผงกระดูกผีวัดโพพิมพ์วัดพับเราดูเนื้อที่มันทะลุมันจะเป็นจุดดำๆดำๆดำๆเล็กๆเนี่ย เป็นจุดดำๆเล็กๆข้างในจะเป็นขี้เถ้านะ ข้างในจะเป็นขี้เถ้าแล้วก็เขาจะทาน้ำเคลือบ ไว้อะเขาจะทาน้ำเคลือบไว้เพราะว่าขี้เถ้ามันถูกน้ำมันก็จะละลาย เหมือนพระผงวัดปากน้ำอะพอถูกน้ำก็จะละลายเขาก็เลยทาเชลกแต่อันนี้ทาน้ำเคลือบ ทาน้ำเคลือบพระเก่าพระโบราณครับพระเก่าพระโบราณ2470นู่นละมั้ง เก่านะวัดไอ้ผงกระดูกผีเนี่ย โอ้นี่ข้างในจะเป็นจุดดำๆดำๆดำๆเป็นขี้เถ้า ผงกระดูกผีเขาเอาขี้เถ้านั่นแหละมาบด แล้วก็มากดพิมพ์แล้วก็ แรกๆอาจจะไม่ทายางไม้ยางอะไรไว้แต่พอระยะหลังมันเปื่อยมันยุ่ยเขาก็เลยต้องรักษาเนื้อโดยการทา ยางทาอะไรลงไปดูง่ายดีครับดูง่ายดี นี่เห็นไหม จุดดำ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 บางจุดเราก็ส่องเห็นเป็นเกล็ดนะ เป็นเกล็ดขาวๆ <laughs> นี่ พระผงกระดูกผีครับพระผงกระดูกผี อันนี้ได้มาไม่แพง อันนี้เอา 1,200 บาท 1,200 บาท ได้พระอันเนี้ย search เข้าไปเขาเล่นเป็นวัดอันนั้นนะ เขาเล่นเป็นอะไรนะวัดปิลันนะปิลันหรือปิดตาวัดปิลัน ปึ๊กปึ๊กเลยครับปึ๊กปึ๊กเลย ผมก็ ไม่ใช่มือสายตรงนะแต่สามารถดูได้เก่าไม่เก่าอย่างนี้เก่าแน่นอนไขขึ้นมาจากในเนื้อเลย ไขขึ้นมาจากในเนื้อเลยครับเก่าแน่นอนนี่ เก่าปึ๊กปึ๊กเลยต้นทุนไม่แพงผมก็ขายไม่แพงเลยต้นทุนแพงผมก็ขายแพงพระองค์เดียวกันก็ช่างทำไมวันนี้ผมขาย 1,500 พระองค์เดียวก็ช่างทำไมวันนั้นผมขาย500ก็ต้นทุนแต่ละวันแต่ละองค์มันไม่เหมือนกันนะ มันไม่เหมือนกัน องค์นี้เอา650ก็พอ650ก็พอนี่เอา650เก่ามากๆนะเก่า แต่จะตรงกับวัดที่เขา search ขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเก่าขึ้นฟองเป็นเม็ดขึ้นมาเลย ไม่เป็นฟองเป็นใสๆฟองใสๆใครเร็วก็ได้นะใครเร็วก็ได้ผมเอาไม่แพงอ่ะ <laughs> เอาไม่แพงเอาแค่มีกินบางคนบอกว่าขายราคานี้จะรวยเหรอ เอาแค่พออยู่พอกินนะครับพออยู่พอกินอันนี้ไม่รู้วัดนะ ไม่รู้วัดแต่เก่าดีเนื้อแบบสมเด็จเลยครับเนื้อแบบสมเด็จเลยอันนี้เป็นพระปิดตาสวยน่ารักดี เนื้อแบบสมเด็จนะครับ นี่เนื้อหาพึกๆมีปีมีแยะเนื้อด้านใน เนื้อด้านในเห็นไหมสีขาวออกน้ำมันๆหน่อย เนื้อแน่นๆนะเนื้อแน่นๆเนื้อแน่นๆอันนี้เนื้อโซนแบบสมเด็จนะ โซนแบบสมเด็จอันนี้เอา350เอา350ใครรู้ที่นะขี้เกียจหาที่เมื่อย <laughs> ขี้เกียจหาที่ว่าที่ไหนอะ วันนี้ก็ได้มาแค่นี้นะครับได้มาแค่นี้แหละก็ อันนี้เหรียญหล่อนะเหรียญหล่อโบราณเปิดไว้2,500นะอันนี้หล่อโบราณเปิดไว้2,500นี่ปึกปักดูง่ายดี นี่ชอบอันนี้ชอบอันนี้ ถ้าวันนี้ถ้าสมบูรณ์นี่เล่นกันหลักพันหรือหลายๆพัน เก่าโอ้โห เก่าจริงอันนี้เอา550ไปเอาแค่นี้นะครับวันนี้สวัสดีครับ